สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดู ผักสองกระถางนี้นะครับที่ผมได้เพาะกล้านะครับไว้ ชั่วระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ นี่นะครับมีใบให้สังเกตได้แล้วนะครับว่ามันคือผักอะไรนะครับ คุณผู้ชมนะครับสังเกตดูนะครับสองกระถางนี้นะ ว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับนี่อันนี้เป็นกระถาง เตี้ยนะครับ นี่คุณผู้ชมดูใบ เดี๋ยวลองดูกระถางสูงนะครับคุณผู้ชมดู นี่คุณผู้ชมดูใบครับ คุณผู้ชมว่ามีอะไรที่แตกต่างกันหรือเปล่าครับ นี่ ใช่แล้วครับผักสองชนิดนี้นะครับไม่ใช่ ชนิดเดียวกันนะครับสองกระถางนะที่เพาะกล้าลงไปนะครับ คุณผู้ชม คงจะรู้ดีนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้มันคือผักชีนะครับคุณผู้ชมดูนี่ นะครับเป็นผักชีที่เราได้ หว่านเมล็ดลงไปนะครับ นี่ก็งอกขึ้นมาเป็นใบแบบนี้นะฮะ สวยงามแล้วนะครับเริ่มสวยงามแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่คุณผู้ชมดูเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆเนี่ยคุณผู้ชมดูใบ อันนี้ไม่ใช่ผักชีนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือนะครับผัก หอมแย้นะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือหอมแย้นะครับหรือบางพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับผักสะแงะอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับหลายๆท่านที่ยังไม่เคยเจอนะครับ ก็ลองไปเสิร์ชหานะครับรูปภาพพิมพ์คำว่าหอมแย้ดูนะครับ พอดีผมไปเจอนะครับซองหนึ่งอยู่ที่ ร้านขายพวกเมล็ดพันธุ์เนี่ยผมก็เลยซื้อมาลองเพาะดูนะครับแต่ต้นเขาใหญ่จริงๆนะฮะ นี่ครับผมก็เลยแยกนะครับผมจะทำกันแยกแบบนี้นะฮะถอนขึ้นมาแล้วก็ใส่กระถางละ สองต้นแบบนี้นะครับนี่คุณผู้ชมดู นะครับเวลาขึ้นมานะครับเขาจะต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะนะมันจะคล้ายๆกันนะคุณผู้ชมดู นี่ครับใบของเขานะฮะ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันจริงๆนะครับก็ ถึงจะรู้นะครับว่า ไม่ใช่ผัก อันเดียวกันนะถ้าเราไม่ดมกลิ่นนะ นี่นะครับคุณผู้ชมดู นะครับตอนขึ้นมาเล็กๆนะครับ เราก็ยังแยกไม่ออกเลยนะครับสองกระถางนะผม เอาให้นะครับ คนอื่นดูเขาก็ยังดูไม่ออกนะครับว่ามัน เป็นผักคนละชนิดนะครับ นี่นะครับบางคนที่ เคยทำกับข้าวนะครับ จะรู้ดีว่าผักอันนี้นะครับเขาบอกว่าอร่อยนะ นะสำหรับทำกับข้าวนะครับ นี่แต่ผมก็ยังไม่เคยเก็บไปทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าต้น ถ้าต้นโตต้นใหญ่แล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูพร้อมๆกันนะฮะ แต่ผักชีนะครับ เราก็สามารถที่จะแยกได้เหมือนกันนะครับ แยกแบบนี้นะครับ เอาไว้ เก็บเมล็ดนะครับ ใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้ฮะสักต้นสองต้นนะฮะก็ทำให้เขาเป็น อ อยู่แบบ แยกออกมาจากเพื่อนแบบนี้นะ ถ้าถ้าอยู่แบบนี้นะเขาจะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า แย่งอาหารกันนะครับ แล้วก็แย่งแสงแย่ง พวก ธาตุอาหารต่างๆด้วยนะครับ แต่ก็สามารถเก็บไว้ทำกับข้าวได้นะฮะ แต่ถ้าจะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ ให้คุณผู้ชม แยกออกมาใส่กระถางต่างหากนะฮะเป็นกระถางแบบนี้นะฮะแต่ก็ใส่สัก สองสามต้นก็พอนะครับเขาจะสูงแล้วก็ใหญ่มากนะครับ มีดอกแล้วก็มีเมล็ด ให้เราได้เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับ นี่ฮะ ส่วนผักสะแงะนะครับ หรือหอมแย้นะครับ ผมก็จะทำการแยกแบบนี้ออกนะครับ ถอนนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่า น่าจะ ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ให้เขาเยอะเกินนะครับ ถอน แยกออกมาเป็นกระถางละ สองต้นนะฮะสามต้นนะครับ งอกไวมากนะครับ งอกดีมากนะครับคุณผู้ชมดูอัตราการงอกของเขา นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่คุณผู้ชมดูใบ นี่ครับดูใบ นี่ครับ แล้วลองมาดูผักชีนะนี่ ครับ เหมือนจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ นี่ นี่ครับส่วนวิธีการเพาะนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ คุณผู้ชมแค่ผสมดินนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่กระถางมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ โรยเมล็ดนะครับ แล้วก็ใช้ดิน กลบบางๆนะครับรดน้ำเก็บไว้ในร่มนะครับ ไม่นานนะเขาก็จะงอกผักชีก็เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะสำหรับการที่ เราจะเพาะผักชีนะครับ ก็วิธีเดียวกันนะครับ เก็บไว้ในร่มก่อนนะครับ ให้เขางอกขึ้นมาแล้วก็ให้เขาโดนแสงนะค่อยให้เขาโดนแสงนะ จะทำให้ผักชีของเรางอกสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ แค่นี้เราก็จะมีผักชีไว้ทำกับข้าวแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถตั้งไว้หน้าระเบียงนะ ถ้าใครไม่มีพื้นที่ เยอะนะครับ ก็ใส่กระถางแบบนี้นะตั้งไว้ ริมระเบียงนะครับ ให้เขาโดนแดดโดนแสงบ้างนะครับ ถ้า ไม่โดนแสงไม่โดนอะไรเลยนะครับ เขาต้นเขาจะสูงแล้วก็จะล้มนะครับ ล้มลงแบบนี้นะฮะ เนี่ยถ้ามีกระถางใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะดีเลยนะครับ ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆ แล้วก็เราจะหว่านเมล็ดบางๆโรยเมล็ดบางๆนะครับ ใส่กระถางแล้วก็ไม่ต้องแยกนะครับ จะดูว่าต้นเขาเป็นยังไงนะฮะตัวนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับมาติดตาม พร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็จะย้ายลง ใส่กระถางเล็กนะครับ แล้วก็จะดูพัฒนาการนะครับ ให้ให้ เขาได้เจริญเติบโตแบบเต็มที่นะครับ นี่เราจะย้ายออกมานะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับ ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ ชมกัน นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่เราย้ายออกมานะครับ ให้เขาอยู่แบบ ได้รับแสงนะครับ แล้วก็ได้รับอาหารแบบเต็มที่นะครับ ครับผมว่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มา ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าผักสองชนิดนี้มีความคล้ายคลึงกันนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะครับเราจะมานะครับอัปเดต กันต่อนะครับ หลังจากย้ายแล้วจะเป็นยังไงต้นของเขาจะโตขนาดไหนนะครับ ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ